สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ผมชื่อเจครับ วันนี้ผมก็จะมา พาชมเมืองแล้วก็สร้างเมืองด้วยนะครับ ไปเลย เซิร์ฟนี้ครับ ไปเลย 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 แป๊บนึงนะครับ อันนี้คือผมสร้างไว้ เอาก่อนผมทำผิดนะ นี่เมืองของผม นี่ครับ ตรงนี้คือ สุสานนะครับ ว่ามันเข้ามาได้ไงผมก็ไม่รู้อะ อยู่ดีมันก็ มีเฉยนะครับ นี่คือฟาร์มของอัตโนมัติ เวลาพวกซอมบี้ pigman เกิดอะไรอย่างนี้ มันจะนั้นนะครับ มันจะไปตีให้แล้วของจะตกก็ไปเก็บได้นะครับ อันนี้คือแบบทางถนน สมมติ เอาผิดนะครับ สมมติ ถนนนี้ผมอยากจะไปทางถนนทางโน้นที่ผมสร้างไว้บ้านหลังหนึ่ง ก็กดเลยนะครับ แล้วก็ไป ไปเลยนะครับ ไปครับ สมมติผมอยากไปทางนู้นก็ กดอย่างนี้ กดอย่างนี้ ก็กดอย่างนี้ นี่ไปเลยครับ แต่ไอ้ทางตรงนี้ ผมยังไม่ได้สร้างไปต่อตรงนู้นครับ ผมก็มาได้นะครับ นี่ มันก็มาแล้ว ตรงนี้ บ้านพักที่หนึ่ง นี่นะครับที่นี่ เหมือนใจต้องการ เป็น นี่ครับ พาชมเมืองนะครับ ผมจะพาไปหา bedrock bedrock ซึ่ง bedrock ก็คืออะไร ตามผมมาเลยครับ ติดตามผมมาครับ อ้าวผมไม่น่าขุดตรงนั้นเลย bedrock ก็คืออะไรขุดตามผมมา อยากเจอ bedrock ก็ตามผมมาแล้วครับ แล้วก็คือ bedrock ก็คือโลกที่สิ้นสุด map แล้วถ้าคุณตกไปคุณจะตก ผมมาเจอเหมือง โอ้ no โอ้ ผมมาเจอเหมืองเฉยเลย กดลงไปนะครับ ถ้าเจอ bedrock นี่ bedrock ครับ ผมก็เจอแล้ว คุณขุดลงไปอีก แต่ถ้าแบบในชีวิตจะขุดไม่ต้องใช้ที่ขุดดินนะครับ นี่ เป็นที่สิ้นสุดของโลกแล้ว ไม่มีที่ไหนแล้วครับ ผมลงมากี่บล็อกครับ เป็นร้อยล้านบล็อก นี่ครับ นี่ครับ ก็ขึ้นมา ปิดไว้ อันนี้คือเมืองที่ผมสร้าง ผมจะพาไป ชม เครื่องผลิตไก่ย่างอัตโนมัติ นี่ครับ เป็นร้อยๆอันเลยครับคุณ ดูดีๆครับ ดูดีครับเวลาบัวตายของจะตกมา แล้วก็มันจะมา hopper มันจะดูดนะครับ เวลาน้ำมันพามาให้ไหลมา hopper มันจะดูดนะครับ นี่มันไหลมาแล้วมันเข้ากล่องนี้ครับ เข้าไหน ผมก็ไม่รู้นะครับมันจะดูดเข้าไป ดูครับดูครับมันจะไหลเข้ามา10 11 12แล้วครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น อันนี้ ดูครับ ดูครับ3 3 4ผมว่าไม่ได้เข้านี่ ผมว่ามันเข้าอันนี้แน่ น่าจะใช่ครับ นี่ ครับ อันนี้คือ NPC มันจ้องหน้ากัน คนหลายคนหมายถึงว่านี่คืออะไร นะ อันนี้ก็คือภาพ เป็นหน้าจอแบบให้คนดูหนังอะสมมติผมดูหนัง อันนี้เป็นที่กดนะครับ สมมติถ้าผม ปิดไปอย่างนี้ แล้วเวลากดมันจะไม่ฉายหนัง แล้วก็นึกว่าของพังแล้ว แต่ผมตั้งค่าอยู่ครับตรงนี้ ถ้า กดมันจะฉายนะครับ นี่ครับ ก็มานั่งดูได้ หนังภาพขยับด้วยเห็นไหมครับ คลิปว่า NPC นั่งดูหนังอยู่ครับ หลายคนถามว่า ครับ แต่คนถามว่าเวลาจะทำสปาวหมาทำไง เพื่อนผมถามมาครับ ใช้นี่ เอามาลงสมุด ตรงสมุดนะครับตรงนี้ที่มันเป็นตรงสมุดกดเข้ามา ทุกคนจะเห็นนะครับ กดเข้าไปเลยตรงนี้ ตรงนี้ครับ กดเข้าไป อย่างที่สองก็ต้องมี ถ้าคุณจะเอาเป็น สปาวซอมบี้คุณก็เอามา แล้วคุณก็ วางอะไรไป ก็วางซอมบี้ไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วผมทำที่แคบมันจะไม่ค่อยเกิดนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วรอมันเกิดนะครับ อันนี้มันตอนเช้าแต่มันจะไม่ค่อยเกิดตอนเช้า ผมให้เห็นเต็มตาเลย นี่ครับ ใส่ซอมบี้ไป ได้หมดแล้วครับ ใส่ซอมบี้ไปแล้วรอให้มันมืดนะ แล้วถ้าเป็นหมา ซอมบี้มันกลัวแดดใช่ไหมมันก็ไม่เกิดตอนเช้า แต่หมา มันเกิดตอนไหนอะไรมันเกิดตอนไหนได้มันก็เกิดตอนนั้น นะครับ แต่ซอมบี้ มันต้องเกิดตอนกลางคืนอย่างเดียว นี่นะครับ เดี๋ยวคุณคอยดูนะครับ มันจะเกิด ยังไม่เกิดจริงครับ นี่ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่ามันเกิดแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่ามันเกิดตรงไหน โอ้ มันเกิดตรงไหนผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นฟันอย่างนี้แปลว่ามันต้องเกิดครับ แต่ผมไม่รู้ ลองเอาเป็นไข่หมานะครับ นี่ครับ คุณจะเห็นนะครับ จะเกิดทีละตัวนี่ อย่างนี้ จะเกิดไปตลอด แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ทำสปาว ทวีก็ทำอย่างนี้เลยครับ ทำอย่างนี้เลย อันนี้คือ สะพานไม้ อันนี้คือที่ผลิต เครื่องวัว อะไรต่างๆ นะครับ ดูครับ ถ้าคุณอยากได้เนื้อวัวแบบเร็วๆ ทำตามผม ใส่เนื้อวัวไป ใส่ไป นี่ครับ แล้วก็คุณก็ ต่อมาอย่างนี้ อย่างนี้ครับ มันจะไหลเข้านี่นะครับ เป็นล้านๆอัน นี่ครับ 16 17 18 19 20นี่ครับ นี่ครับ เป็นที่ผลิตเครื่องวัวอะไรเร็วๆมาก นะครับ ส่วนอนาคตข้างหน้าผมจะสร้างทางตรงนู้นนะครับ ที่ผมกดอันนี้ไปตรงนู้นไปยาวๆอีกแล้วก็เลี้ยวมาตรงนู้น อันนี้ก็ผมจะตรงไปนู่น แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะตรงไปนู่น ก็มีทางเลี้ยวอะไรนะ อนาคตเป็นเมืองอีกครับ ผมขอมาแนะนำอีกอันนึงครับ เหล็ก อ้าว ผมเผลอไปทุบ อ้าว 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 นี่ครับ คุณอาจจะไม่รู้ เวลาโจรมาโจรจะไม่รู้ครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไร แล้วสำหรับคุณคุณจะรู้นะครับ นี่ นี่นะครับ เป็นรหัสลับที่ดี แต่ที่ผมไม่ใช่รหัสนะ เป็นประตูวิเศษ นี่ครับ แล้วผมจะล็อกตัวเองทำไม นี่ครับ คุณสามารถลง คุณก็ใช้ปืนยิงพุ่มให้เพื่อนตายนะครับ นี่เป็นตู้เซฟที่ดีมาก
กินข้าวเลยป่ะ
ผมจะแนะนำนะครับ
เอาเลยหรือเปล่าอ่ะ
ต้องควรจะแนะนำครับ ต้องควรจะแนะนำครับ อย่าเพิ่งครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์ยูไลค์นะครับ กดเลย เป็นสมาชิกก็ได้ กดติดตาม กดติดตามนะครับให้คลิปเชียร์คนอื่น สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ลาอย่าเพิ่งครับ โอเคนะครับ อยู่ดี ตอนนั้นเกมไมน์คราฟผมมันหลุดไปครับ แล้วอยู่ดีๆผมก็มาอยู่ตรงนี้ได้เฉย เดี๋ยวผมหาทางแก้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดี